อะ,อะไรครับดูสิคิกเก่ากับลิกใหม่เจอกันงานนี้มีเดือดก,กันที่รักเดือดกันแน่พูดออกมาได้ไม่อายปากผู้ชายอย่างการเนี่ยเขาไม่คิดจริงจังกับใครหรอกอย่างเธอ <laughs> <laughs> มันก็แค่ของเล่นชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นแหละ <laughs> ถึงฉันจะเป็นแค่ของเล่นแต่ฉันก็ไม่ใช่ของเล่นตลาดตลาดแต่ฉันเนี่ยเป็นของเล่นแบบลิมิตเต็ดอิจฉานี่แค่ชิ้นเ,เดียวในโลกมไม่ได้หาซื้อได้ง่ายๆนี่นี่แกว่าฉันเป็นของเล่นตลาดตลาดอย่างนั้นเหรอใช่รู้ก็ดีแล้วนังเลิศไม่ต้องปะเด็กกีแบบนี้มัน เดี๋ยวิดว่าฉันจะยอมไม่ถูกทำร้ายฉันอีกรอบเหอาก่อน2คนมาทำร้ายฉันฉันยังไม่ได้เอาคืนเลยนะอ๊ย ดูน่อหน่าขมังอุลกคงานนี้อย่าลต้นทายนะแม่เลยค่ะอดูไปก่อนค่ะที่รักสมคามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศบเ่อะค่ะ

เยเจโอ้ยอรโอด็ราเลยนะคะดค่ะตตหยุดตรงนี้นะการไม่ต้องพูดผมไม่ฟังรอสยังไม่ได้พูดเลยเลยนะคะก็ผมบอกเลย่าไม่ต้องพูดอีกหุดถ่ายนะถ้าใครถ่ายแล้วเอาไปโพสผมจะไล่ออกทุกคนเลย ขอโทษนะครับคุณดาวที่ทำให้คุณเจ็บตัวแค่ขอโทษไม่พอหรอกคะ่ะคุณต้องรับผิดชอบด้วยนี่คุณทำฉันเจ็บตัวมาหลายรอบแล้วนะคะนี่คุณโกรธผมจริงๆหรอครับเนี่ยไม่โกรธมั้งคราวก่อนถูกรถชนคราวนี้ก็โดนตบเกือบหน้าแหกเป็นคนุณอ่ะคุณจะโกรธไหมอ่ะแต่ขนาดคุณเจ็บตัวอยู่เนี่ย ยังสวยอยู่เลยนะครับนี่คุณเคยจริงจังกับอะไรสักเรื่องไหมเคยสิครับจริงจังก็ตอนนี้แหละครับจริงจังกับคุณนะครับปากดีไม่ได้ดีแค่ปากนะครับอย่างอื่นก็ดีนะฮะอยากให้ลองฉันไม่คุยเดียวเดี๋ยวครับคุณดาวถ้าเกิดคุณใจผมว่าผิดชอบเนี่ย อะไรก็ได้นะครับรถสักคันบ้านสักหลังผมก็ยินดีครับฉันรวยอยู่แล้วค่ะของพวกนี้ฉันไม่ต้องการฉันขอแค่คุณช่วยรับผิดชอบทุกเรื่องที่เกิดขึ้นกับฉันก็พอค่ะได้ครับยินดีมากๆเลยครับผมจะรับผิดชอบคุณดาวตั้งแต่ชาตินี้ยาวจนถึงชาติหน้าเลยครับ คุณพูดออกมาแล้วนะคะห,ห้ามผิดสัญญานะคะแน่นอน